มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องสมุนไพรทั้ง 4 ท่าน
ได้มาพบปะนักเรียน
ครับอ๋อเนี่ยหนึ่งครูเท่านั้นทำตาม เฮ้
นะคะก่อนอื่นใช่ไหม
เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม ที่โรงเรียนเมืองพัทยา 7 บ้านหนองพังแค นายนพสิทธิ์ชา ณ นคร ผู้อำนวยการสำนักการศึกษา เป็นประธานเปิดโครงการภูมิปัญญาท้องถิ่น ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในสถานศึกษาสังกัดเมืองพัทยา ประจำปี 2567 โดยมีนายธนากร รัตตัญญู หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม สำนักการศึกษาเมืองพัทยา เป็นผู้กล่าวรายงาน ซึ่งมีผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ สถานศึกษาโรงเรียนเมืองพัทยา 7 พร้อมด้วยบุคลากรสำนักการศึกษา คณะครูและนักเรียนโรงเรียนเมืองพัทยา 7 เข้าร่วม ด้วยเมืองพัทยาโดยฝ่ายส่งเสริมศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม สำนักการศึกษา จัดกิจกรรมโครงการภูมิปัญญาท้องถิ่น ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในสถานศึกษาสังกัดเมืองพัทยา ประจำปี 2567 ให้กับนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเป็นการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ในการขับเคลื่อนด้านการศึกษา ซึ่งเป็นแนวทางการพัฒนาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลาง คำนึงถึงความพอประมาณ การสร้างภูมิคุ้มกันในตัวเอง ตลอดจนใช้ความรู้และคุณธรรมเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิต ทั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริม ปลูกฝังให้ครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้และดำรงชีวิต ตามแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียง ตามพระราชดำรัสของรัชกาลที่ 9 และเพื่อให้ตระหนักถึงความสำคัญของศักยภาพภูมิปัญญาท้องถิ่น นำความรู้เรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่น มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง และสถานศึกษาในสังกัดเมืองพัทยาต่อไป โดยมีฐานกิจกรรมการเรียนรู้จำนวน 3 ฐาน ประกอบด้วย การบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการกิน การใช้พืชสมุนไพรใกล้ตัว การทำยาดมสมุนไพร และการทำยานวดสมุนไพร ซึ่งมีนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้น 184 คน
หัวหน้าทีมที่ศาลาด้านนู้นนะครับไปทีละสองแถวนะครับแถวหลังออกก่อนนะครับสองแถว
ผมชอบเรียกว่าพี่แพรวก็ได้นะคะนับสี่ นับห้าโอเคนะคะก่อนอื่นใช่ไหม นะคะ
เพราะว่า
ต่อมา เรา อาหาร แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะเดี๋ยวพี่จะให้แบ่งเป็นกลุ่มนะคะ อันนี้ก็คือผัก
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy